กราบสวัสดี FC ที่เคารพรักทุกท่าน กราบสวัสดีเพื่อนๆบน YouTube พี่น้องทั่วโลกนะคะ ช่องพี่หลิวนำโชคนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ก็ได้นำแนวทางลาวพัฒนางวดที่แล้วงวดวันที่ 24 นะคะ วันพุธ 24 เดือน 8 65 โค้งสุดท้ายบนล่างไปกับเด่น 40 นะคะ ผลนะคะ 07 99 02 นะคะ 902 บนล่าง 99 นะคะ 07 ล่างชุด 6 ตัวนะคะ ให้ 02 ออก 01 นะคะ พี่น้องนะคะ ก็ตัวเลขก็เข้าเฉพาะเลขวิ่งนะคะ เข้าเฉพาะเลขวิ่ง 0 นะคะ กับ 9 ตัวเด่นตัวนี้นะคะ กับ 0 นะคะ แต่จับคู่ก็พลาดอีกนะคะ พี่น้องจะไปรับชมคลิปเมื่อต่อไปเลยจ้ะ จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าเฮามารับชมเนาะจ้ะสูตรแนวทางลาวพัฒนา สูตรโค้งสุดท้ายบนล่างไปกลับนะคะโค้งสุดท้ายเด่น 0 1 9 นะคะ 9 จะยังอยู่ไหมนะคะ เพราะว่า 9 99 งวดที่แล้วเนาะจ้ะ9มี2ตัวอาจจะยังอยู่อยู่เด้อ9แต่ว่าพี่หลิวก็เด่นมี0นะคะมี1นะคะคิดว่า0จะมีเนาะจ้ะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมฝากกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อส่งกำลังใจให้ด้วยนะคะ เราไปรับชมจับคู่นะคะ จับคู่ก็จะมี 10 นะคะ 12 06 07 นะคะ เด่นให้ 10 กับ 06 นะคะคือแนวทางของสุดท้ายหรือว่าแนวทางสูตรอมตะก็จะเข้าเฉพาะเลขวิ่งช่วงนี้นะคะ ก็หลุดเข้าแบบหลุดบ่อยพี่น้องจ๋านะคะ รอบนี้ก็ 71 นะคะ 67 91 01 นะคะ เด่นให้ 71 67 91 นะคะ 91 ขอเพิ่ม 91 นะคะ เลขสามตัว เลขสามตัวก็มีเนาะพี่น้องจ้า เบิ่งรับชมเพื่อความบันเทิงเด้อพี่น้องจ้า บางเทื่อมันก็ช่วงนี้หลุดบ่อยเหลือเกินนะจ๊ะ เข้าอยู่เลขวิ่งนะคะ เวลานำมาจับคู่ก็อาจจะพลาดนะคะ 014 นะคะ 467 096 นะคะ งวดนี้ คิดว่า 9 ยังอยู่นะคะ 9 กับ 0 นะคะ ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยเป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้องจ้า นะคะ ชมเพื่อความบันเทิงเนาะ ขอบคุณที่มารับชม ขอให้ทุกท่านมีโชคลาภ ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ